สุพัชชานะคะ ซึ่ง วันนี้นะคะจำนวน 100,000 ก้อนนะคะจะได้นำไปมอบให้กับผู้บริโภคทั่วทุกภาคก็กระจายไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงด้วยนะคะ ซึ่งต้องขอบคุณผู้
ท่านนะครับ ผมในนาม ผู้บริหารนะครับ ครอบครัวสุพัชชานะครับ ได้มาร่วมกิจกรรมนะครับ และเราก็จะมีกิจกรรม แบบตอนนี้นะครับ ที่ แบรนด์สุพัชชาได้มาถึงตรงนี้ได้ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะขอ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับคุณเบญจวรรณศรีสลัดนะครับ super dealer ภาคกลางครับ นะครับนี่คือ key man นะครับของบริษัทสุพัชชา SPC Thailand นะครับ ซึ่งจำได้ว่าผมบอกว่าเราจะนะครับก้าวเข้าสู่บริษัทสุพัชชาไทยแลนด์นะครับก้าวต่อไปนะครับที่เราจะต้องไปอีกนะครับ นะวันนี้เราเห็นตรงนี้แสนก้อนนะครับ เราเห็นตรงนี้แสนก้อนนะครับไปสู่1 ล้านก้อนในสิ้นปีนี้ครับ นะครับถ้าตอนที่ผมพูดต้อง ขอความร่วมมือและขอบคุณนะครับ dealer ทุกท่านนะครับ ที่ไม่ได้เอ่ยนามมานะครับ
นะคะ
ภาพนิ่งกล้องนี้นะคะ กดป้ายลงนิดนึง
ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ
ประมาณนี้ dealer ยกป้ายสูงขึ้นนิดนึงค่ะ โอเค
โอเคค่ะ
มาพูดถึงการจัดงานในวันนี้สักนิดนึงค่ะ
ก็คือวันนี้นะครับเป็น อีกก้าวหนึ่งของสุพัชชา SPC Thailand นะครับผู้จะจัดจำหน่ายแบรนด์สุพัชชานะครับ ซึ่งเราเริ่มจาก หลักพันก้อนนะครับ ตอนนี้เรามาถึง 100,000 ก้อนนะครับ และนโยบายของเราก็คือเราบริหารด้วย 3 win นะครับ ก็คือ win ที่ 1 ลูกค้าต้องได้รับ สินค้าที่ดีมีคุณภาพเหมาะสมกับราคา อันที่2นะครับ ตัวแทนจำหน่ายทุกคนนะครับ ในครอบครัวสุพัชชาต้องมีรายได้ที่ดี และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ อันที่3นะครับ บริษัทสุพัชชา SPC Thailand จะต้องโตขึ้นและส่งออกให้มากกว่า 6 ประเทศในอนาคตครับ
สำหรับ CEO เองเหรอคะวันนี้ยอดเขาเรียกว่ายอดจองของตัวแทนเยอะมากเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนนะคะ ในวันนี้ก็คือ ที่สุพัชชามีทุกวันนี้ได้ก็คือเพราะตัวแทนทุกคนค่ะ
อยากให้พูดถึงความพิเศษของตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้สักนิดหนึ่งค่ะว่ามันมีส่วนช่วยอะไรยังไงบ้างคะ
ก็คือสบู่ตัวนี้นะคะช่วยเรื่องปัญหาผิวสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะแล้วก็รอยแผลเป็นต่างๆนะคะซึ่งของเราเนี่ยเน้นสมุนไพรไทยค่ะ
ค่ะและในส่วนตัวของเรื่องการบริหารงานล่ะคะเพราะเห็นว่าตัวแทนเราเยอะมากเรามีเทคนิคในการบริหารงานหรือว่าดูแลตัวแทนจำหน่ายยังไงบ้างคะ
ของเราจะเน้นการสร้างตัวตนนะคะแล้วก็มีการนะคะเทรนกลุ่มทุกวันนะคะแล้วก็ตอนนี้เราทำการตลาดนะคะซึ่งเราได้เขาเรียกว่าอะไรจ้างเน็ตไอดอลนะคะแล้วก็มีการนะคะเปิดสอนในกลุ่มด้วยค่ะ
แผนการตลาดของเราวางไว้ยังไงบ้างคะหลังจากนี้
ก็คือถ้าในอนาคตเนี่ยโควิดมันซาแล้วเราจะไปสัมมนาที่ประเทศเมียนมาเพราะว่าตอนนี้ประเทศเมียนมาของเราเป็นตลาดที่แบบใหญ่มากๆแล้วมีตัวแทนนับ2,000คนที่นู่นค่ะ
อืมมีโอกาสที่จะต่อยอดหรือว่าแตกลายตัวสินค้าผลิตภัณฑ์อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ในอนาคตอาจจะมีค่ะ
ค่ะไหนๆตัวแทนก็มายืนกับเราอยู่ตรงนี้แล้วอยากขอบคุณอยากพูดอะไรกับตัวแทนบ้างคะ
ค่ะ ก็อยากขอบคุณทุกคนนะคะที่ทำให้แบรนด์ของเราเติบโตมาในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
อะทีนี้มาถึงตัวแทนบ้างอยากพูดอะไรกับเจ้าของแบรนด์หรือว่ารู้สึกยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้
ค่ะก็วันนี้นะคะรู้สึกตื่นเต้น <chuckles> ตื่นเต้นมากจริงๆแล้วก็ดีใจนะคะที่ได้เจอทุกคนแล้วก็ ยินดีกับแบรนด์สุพัชชานะคะพวกเราก็สัญญาว่านะคะจะ ร่วมเดินไปกับแบรนด์สุพัชชาแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จไปกับแบรนด์สุพัชชาค่ะ
อะ ท่านต่อมาค่ะ
ค่ะก็เช่นกันนะคะก็ขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เจอตัวแทนทุกคนนะคะแล้วก็ดีใจที่ทุกคนน่ะก็คือร่วมมือร่วมใจกันที่จะสร้างแบรนด์สุพัชชาให้โตขึ้นไปอะค่ะขอบคุณค่ะ
อา ท่านนี้ล่ะคะมีอะไรอยากพูดหรืออยากบอกกับเจ้าของแบรนด์ไหมคะ
อยากขอบคุณแบรนด์สุพรรณชาที่ มาได้ยืนจุดนี้ค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณตัวแทนทุกท่านที่มาร่วมมือกันค่ะขอบคุณค่ะ
อะเดี๋ยวไปริมนู้นบ้างค่ะ ไปด้วยไปด้วย
สวัสดีค่ะนะแม่พร super dealer ภาคอีสานนะคะ ก็คือมีความประทับใจมากที่ว่าคือเห็นตั้งแต่แม่กวางเนาะตั้งแต่ขายไม่กี่ชิ้นค่ะตั้งแต่3 เดือนแรกยังขายไม่ได้จนมาถึงวันนี้สุภาชาของเราเจริญเติบโตแบบมีตัวแทนแบบมากกว่า 4,000-5,000 คนนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาภายใน 4 ปี แล้วก็แบรนด์ของเราก็ได้รับรางวัลการันตีนะคะ4 ปีซ้อนเลยนะคะทุกปีได้ทุกปีค่ะแล้วก็ทำให้ สุภาชาของเราเติบโตแตกแขนงออกไปเยอะแยะมากมาย มีลูกทีมแบบหลายประเทศนะคะที่เข้ามาตอนนี้ก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆค่ะสินค้าของเราก็เริ่มจากการสร้างตัวตนนะคะให้คนรู้จักกันนะคะทั่วๆทุกๆประเทศแล้วก็ในประเทศไทยแล้ว ทุกๆประเทศแล้วก็จะส่งเสริมให้สินค้าของเราผลิตไปให้ผู้คนได้รู้จักมากขึ้น แล้วก็ เขาเรียกว่าเสริมสร้างเนาะแล้วก็ให้สิ่งดีๆกับ ผู้คนนะคะ มอบสิ่งดีๆให้กับผู้คนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านหนึ่งล่ะคะ
ค่ะหนูชอบ ตัวแบรนด์สุภาชาตัวที่อันที่แบบ ต้นทุนต่ำมาก แล้วก็คนที่รายได้ต่ำคนที่ไม่มีรายได้เข้ามาแล้วก็เติบโตทุกวันค่ะ เห็นกันแบบ โอ้ยตอนแต่คนที่มีหนี้แล้วก็ตอนนี้ ประสบความสำเร็จได้ค่ะ ทุกคนก็ทำได้ พี่แอนทำได้ ทุกคนก็ทำได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากให้ประธานบริษัทช่วยอวยพรหน่อยค่ะ
ครับก็ <coughs> ผมขอให้ <coughs> CEO นะครับเจ้าของแบรนด์น้องนุชนะครับเสี่ยเก่งนะครับ แล้วก็ super dealer exclusive dealer super VIP VIP และตัวแทนทุกท่านนะครับ จงประสบความสำเร็จในอาชีพที่สุจริตนะครับ แล้วก็ มีรายได้ที่สูงขึ้น นะครับ และผมก็สัญญาว่านะครอบครัวสุพัชชานะครับ ที่อยู่ในครอบครัวสุพัชชาทุกคนนะครับ จะต้องรุ่งเรืองและเจริญนะครับ แล้วก็ เป็นอะไรประสบความสำเร็จในชีวิต ออนไลน์ครับ ขอบคุณครับ
ฝากช่องทางการติดต่อสักนิดนึงค่ะ
ใครสนใจ
ถ้าใครสนใจ
สามารถติดต่อได้กับตัวแทนนะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ คนที่มีบัตรตัวแทนนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ค่ะ หรือเพจนะคะ สุพัชชาไทยแลนด์ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอเก็บ insert ก่อนนะคะ